นะครับ ผูกใจสัตว์ด้วยอาหารเนี่ยบอกฮะ ปรารถนาสารพัดในปฐพี อเมตตีแลกได้อย่างใจจงนะฮะ กาฮะกา กา มันกินหรือเปล่าไม่รู้ ดูเหมือนจะกินแต่ไม่กินนะ กานะครับ กับนกพิราบ เป็นการสร้างทานบารมีนะ นิดหน่อยๆ ทั้งบารมีเนี่ยสังเกต จะให้ทานไปเรื่อยๆแม้กระทั่งสัตว์ก็ยังคุ้นเคย ถ้าไม่มีบารมีมันก็จะห่างไกลมันจะกลัวนะ ถ้าเรามีทาน ให้ของเล็กๆน้อยๆของกินน่ะ คนก็เหมือนกันนะครับสร้างบารมีกับคนนะ มีทานก็ทำให้มีบริวาร นะฮะ ยกตัวอย่างนะ กาเนี่ยขนาดถึงแห่แห่นะจับยากมันก็ยังเชื่องนะ ครับ ยุติการบันทึกไว้แค่นี้นะ กานะเห็นไหม